สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่เยอะเลยแล้วก็ตามสัญญาเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสำหรับ vios นะประมาณ 6-7 คันน่ะที่ปรับราคาลงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู vios ที่ปรับราคาลงนะครับ เรามาดูรถเข้าใหม่กันก่อนนะ มีทั้งกระบะนะครับ มีทั้งอัลติสตัวไฮนะ แล้วก็มีราคาถูกๆครับแสนกว่าบาทก็มีคันนู้นนะครับ ปี 12อะนะครับ 1.6 eCNG 139,000 มีให้มาสด้าคันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับ รถยังไม่ล้างเลย รวมถึงมีไฮบริดไฮท็อปสุดของรุ่นเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้นะครับ เข้ามาใหม่ยังไม่ล้างเลยนะ เพิ่งเข้ามาจอดท็อปสุดของรุ่นนะครับ ไมล์ประมาณ120,000นะป้ายแดงล้านกว่าบาทนะ ผมว่าน่าจะ 500,000กว่าบาท ราคายังไม่มาเลยนะ แต่ก่อนอื่นขอพาดูคันนี้ก่อน คันนี้ชอบมากนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวสำหรับไททันเกียร์ออโต้ครับ ปี 16.17 เป็น MIVEC นะครับ เป็นตัวท็อปนะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ปี 16.17 ไมล์ประมาณ140,000ครับ ป้ายแดงออกมาผมว่ามี 8-9 แสนนะ8 แสนกว่าบาทนะ ตอนนี้นะครับราคานะ ปี 16.17 ใครอยากได้รถกระบะเกียร์ออโต้ไปใช้ คันนี้เหมาะเลยนะครับ ราคาขายเพียงแค่ 379,000 379 นะ ถ้าคุณฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทอะ7,000 ต้นๆนะอะได้กระบะเกียร์ออโต้นะ สวยกริบเลยนะ ผมบอกเลยเป็น MIVEC นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะใครกำลังมองหากระบะสักคันนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ใช้งานต่อยาวๆนะไททันนะทนนะครับ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย 4 ประตูยกสูงให้เรียบร้อย 2.4 MIVEC ไมล์141,000นะครับนี่สวยงามน่าใช้มี cruise control นะให้แล้วกล้องถอยนะครับกล้องถอยจอ touch screen นะครับมีให้แล้วด้วยนะเกียร์ออโต้แบบนี้นะเป็น 4 ประตูด้วยนะครับยกสูงไททันพลัสนะนี่ข้างหลังก็สวยงามน่าใช้ นี่ใครสนใจนะเอาไป มันเป็นอเนกประสงค์อะผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้และที่สำคัญราคาแค่300,000กว่าบาท ปี 16 ปลายปีจด17 คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนสนใจ ทักมาครับ 0659513374 มาสด้าซีดานนะเข้ามาใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับรถเพิ่งมาจอดเองนะ ราคายังไม่มาแน่นอนแบบนี้ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะแต่ถ้าใครสนใจทักมานะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมครับ มาดูคันต่อไปคันนี้นะครับเวลอสมีใครสนใจบ้างไหมนะครับปี 22.23 เป็นตัว 1.5 พรีเมียมครับท็อปสุดของรุ่นย้ำท็อปสุดของรุ่นไมล์แค่ 50,000 กว่าประมาณ 59,000 เนาะคันนี้เลขไมล์59,000 กิโลครับ ราคา 659,000 นะเวลอสถูกกับป้ายแดงประมาณ 200,000 นะ200,000 กว่าบาทป้ายแดงมันเท่าไหร่ 8-9 แสนเนาะเครื่อง1,500ภายในสวยนะครับสวยงามน่าใช้คุณดูเบาะนะ ผมว่าที่เบาะมันนุ่มเนาะตรงเนี้ยมันเป็น เหมือน Alcantara นะข้างๆเป็นหนังนะมันเป็นผสมอะนะครับระหว่างหนังกับ Alcantara นะครับแอร์แบ็กมีให้แล้วนะสำหรับตัวนี้นะนี่มีที่ชาร์จไร้สายตรงกลางนี้ด้วยนี่คุณดูนะครับหรูหรานะครับไมล์น้อยกล้องถอยจอ touch screen นะมีให้พี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับมีเนี่ยตัวพวกโหมด drive ต่างๆนะใครสนใจทักมานะเวลอส7ที่นั่งนะเครื่อง1,500นะครับเบาะหลังพับได้ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีให้แล้วนี่แบบนี้ เบาะพับได้แล้วเบาะมันนุ่มมากนะครับเป็น7ที่นั่งนะครับ659,000เวลอสตัวพรีเมียมครับตัวท็อปสุดนะภายในก็สวยงามน่าใช้แบบนี้นี่สนใจนะทักมาครับ065 951 3384นานๆมาทีนะเวลอสและถ้าเป็นตัวท็อปแบบเนี้ยมาคันแรกในเพชรยนต์เลยต้องบอกงี้นะสนใจพี่ๆรีบทักมาเลยเอามาดูกันคันนี้เฮ้ยมันเป็นตัวท็อปอะคันนี้นะครับสำหรับ ตัว Vios นะ 1.5 High ท็อปสุดของรุ่นครับ Vios ตัว High นะราคาไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะคันนี้ 369,000 ผมจำได้แล้วไมล์130,000คันนี้เลขไมล์130,000ครับปี 20เฮ้อคุ้มนะสีบลอนด์นะครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์กล้องถอยมีจอ touch screen มีนะครับเป็นรถประวัติศูนย์แบบนี้ได้ push start และภายในสวยมากสีแดง ไมล์130,000ครับกล้องถอยจอ touch screen เบาะหนังนะครับดำตัดแดงแบบนี้แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วกล้องถอยจอ touch screen แล้วก็แม็กเท่ๆแบบนี้นะครับเฉพาะตัว High ท็อปสุดของรุ่นเท่านั้นมาดูเก๋งราคาถูกกันบ้างแนะนำคันนี้ครับ 139,000นะครับปี 12 นะไมล์200,000 กว่าเลยอะนะไมล์มันเยอะนิดนึงนะแต่ใครรับได้มาซื้อนะซื้อเงินสดไปเลยนะครับไม่ต้องจัดไฟแนนซ์และคุ้ม 139,000 บาทนะครับปี 12 1.6 E CNG นะครับสำหรับ CNG เดิมแท้โรงงานแบบนี้ภายในได้เบาะหนังแล้วนะครับรถสวยคุ้มค่าน่าใช้นะคันนี้นะราคาประหยัดด้วย130,000อ่ะ139,000นะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะสำหรับ CNG เดิมแท้โรงงานสีบลอนด์ทองแบบนี้ ราคาประหยัดนะได้ไปผมบอกเลย คุ้มค่าคุ้มราคา มาดูคันต่อไปครับคันนี้ ไฮบริดไฮท็อปสุดของรุ่นปี 19 เพิ่งเข้าเลยนะครับกล้องถอยจอ touch screen เนวี่กุญแจสำรองมีครบครับ ไมล์ประมาณ120,000ราคามันน่าจะ 5,000 กว่าบาท500,000 กว่าผ่อนประมาณ 9,000อ่ะ 9,000 กว่าๆนะสำหรับคันนี้ รถเพิ่งเข้าเลยไฮบริดไฮครับยังไม่ล้างเลยนะกุญแจสำรองมีครบมีเนวี่เบาะหลังพับได้ล้อแม็ก17 กล้องถอยจอ touch screen นะครับแอร์แบ็ก7ใบได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนป้ายแดงล้านกว่าครับตอนนี้ 500,000 กว่ามาดูคันต่อไปคันนี้รู้สึกว่าจะ700,000 กว่าๆนะราคาไม่แน่ใจนะครับสำหรับ ปีประมาณ 21 คันเนี้ยนะไมล์ประมาณ 30,000 หรือเปล่า สำหรับคอสนะรถคันนี้เพิ่งเข้าครับสีนี้เพิ่งขายไปคันหนึ่งไมล์ 60,000 นะคันนี้ไมล์ 60,000 นะครับมันรู้สึกว่าปี 21 22 ประมาณนี้เนาะนะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 700,000 กว่าๆนะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมคอสมีประมาณ3คันนะครับมีสีขาว1มีสีขาว2คันนะครับแล้วก็สีเนี้ย1คันนะครับใครสนใจ Corolla Cross ทักมาได้ 065-951-3374 ครับมาดูคันต่อไป นะเผื่อใครอยากได้เนาะอเมร่าแบบเนี้ยครับผมมี 2 คันนะอเมร่ามีสีดำกับสีขาวนะสำหรับอเมร่าที่เป็นตัว 1.2 E Sport Tech อะครับนะผ่อนประมาณ 4,900 5,000 ประมาณนี้เนาะนะครับราคาประหยัดครับปีประมาณ 19นะเพชรยนต์มีให้พี่ๆนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับนอกเหนือจาก ที่ผมถ่ายอ่ะคุณทักมาได้นะครับ 065-951-3374 มี GR สีดำแบบนี้นะครับสีแดงก็มีแล้วเดี๋ยว GR จะมีมาเพิ่มอีกนะครับเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครบครันได้เครื่อง 1,800 นะครับสภาพดีๆแบบนี้มีที่เพชรยนต์คันนี้ 529,000 ครับปีประมาณ 19.20 ใครสนใจทักมาได้ครับ 065-951-3374 มาตามคำเรียกร้องเดี๋ยวผมพาไปดู Vios นะครับที่ปรับราคาลงนะประมาณโอ้ 7-8 คันเนาะที่ปรับราคาลงมาแนะนำคันนี้ก่อนเลยนะครับแนะนำคันนี้ก่อนเลยนี่ Vios ทะเบียน 5776 ครับ 1.5 รุ่น E ปี 18 ไมล์ 170,000 ราคาเดิม 329,000 ปรับราคาลงเหลือ 310,000 บาทถ้วนนะครับ 310,000 บาทถ้วนนะใครเอาคันนี้เนี่ยผมฟรีให้นะรับประกันเครื่องเกียร์1ปีซ่อมศูนย์ครับ ติดปัญหาอะไรคุณไปศูนย์เลยนะเขาดูแลให้เครื่องเกียร์นะครับหรือ 20,000 โลนะครับ1ปีหรือ 20,000 โลซ่อมศูนย์ไปเลยดูแลให้นะรับประกันให้จากศูนย์บริการ1ปีเต็มแบบนี้ 310,000 บาทผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทอะนะครับผ่อนประมาณ 5,000 ต้นๆ 5,000 กลางๆเองนะครับใครสนใจนะผ่อน 5,000 กว่าบาทได้ปี 18 Vios สวยๆแบบนี้ 5776 นะครับผมมีแบบเนี้ยปีประมาณ 17-18 อะหลายคันเลยปรับราคาลงมาเหลือ 200,000 ปลายนะมี 200,000 ปลายมี 300,000 ต้นนะครับ Vios นะเครื่อง 1,500 อึดๆถึกๆทนๆนะครับเผื่อใครอยากได้เนาะคันนี้ 310,000 บาทนะผ่อน 5,000 กว่าๆเองนะครับสวยงามน่าใช้มาดูคันต่อไปแนะนำคันนี้ครับ Vios เหมือนคันนี้ยาริสเนาะ 409,000 เหลือ 399 ลดมา 10,000 เอาปี 21 ไม่ 50,000 399 ผ่อน 6,700 นะครับ Vios ตัวสปอร์ต 1.2 สปอร์ตตัวขออภัยยาริส 1.2 สปอร์ตปี 21 สวยงามน่าใช้ครับนี่ Vios คันนี้นะครับปีประมาณ 13 อ่ะนะ 1.5 รุ่น E ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวปรับลงให้เลย 10,000 เอา นะมาดูราคากันนะสำหรับคันนี้ Vios นะสีแดงครับ 239,000 มา ซื้อผมจัดไป 10,000 ใครสนใจทักมาครับ 229,000 ทะเบียน 5045 นะ Vios แดงปี 3 เครื่องยนต์ VVTi นะครับ 1,500 cc นะเบาะก็ลายสวยลายกราฟิกน้ำเงินนะแบบเนี้ยดำน้ำเงินนะครับ 229,000 คุณได้ Vios แดงปี 13 แบบนี้ไปใช้งานต่อบอกเลยคุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคันนี้นะครับมาซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้นะสำหรับ Vios โฉมนี้นะเป็นโฉมเรียกว่า Minor Change โฉมสุดท้ายของ Vios ครับราคาดีนะครับ 229,000 นะครับไม่ได้เป็นโฉมเก่าด้วยได้เป็นโฉมใหม่อ่ะนะครับก่อนที่มันจะ Minor Change สนใจทักมาครับ 0659513374 นะ Honda Jazz ไหม 409,000 ครับปี 19 ไม่ 80,000 409,000 ฟรีดาวผ่อนอยู่ 6,900นะแจ๊สดำนะแจ๊สคันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็คันนี้ 3533นะครับเป็นตัว G แน่นอนผมเห็นไฟอ่ะไม่ G ก็ S อ่ะนะคันนี้ A T นะครับ 389,000 ปี 19 ไมล์ 70,000 1.2 ตัว S นะท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ389 ก็ผ่อนประมาณ 6,500 เอาผ่อน 6,500 นะครับได้ปี 19 ไมล์ 70,000 เอง นะมีเขาเรียกว่า push start นะครับแล้วก็มีกุญแจ smart entry เบาะหนังแล้วนะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบนะเป็นตัว S นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะอ่ะมาดูคันนี้ 4620 น่าจะปรับราคาลงเหมือนกัน คันนี้ปี 17 ครับไมล์140,000 319,000 ปรับราคาลงมา 19,000 นะจาก 329,000 ปี 17 Vios เครื่อง 1,500 นะป้ายแดงออกมา 700,000 กว่าตอนนี้ 301,000 เองนะครับ 301,000 คันนี้ไมล์ 140,000 ใครสนใจทักมานะมาจับมาจองกันได้ผมให้ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะครับซ่อมศูนย์นะครับมีติดอะไรเนี่ยคุณไปศูนย์เลยรับประกันจากศูนย์1ปีเต็มรับประกันจากศูนย์1ปีเต็มนะเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศอยู่โคราชเข้าศูนย์โคราชครับอยู่เชียงใหม่เข้าศูนย์เชียงใหม่รับประกัน1ปีซ่อมศูนย์นะครับใครสนใจทักมา 0659513374 ราคาลงจากหน้าป้าย 19,000 แล้วฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปีเอามาดูคันต่อไป 2544 นะครับยาริส 1.2 สปอร์ตปี 20 ไมล์หมื่นเดียวนะครับ 399,000 ไมล์ 11,000 กิโลคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 จบเผื่อใครสนใจนะครับนี่คันนี้ก็สวยนะ เอทีฟครับสีดำรู้สึกปี 22 23 เนี่ยแหละนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์ประมาณ 40,000 อ่ะเอทีฟนะเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะครับและได้เบาะหนัง นะครับกล้องถอยจอ touch screen แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะ มาดูราคากัน 429,000 ปี 22 ไมล์ 41,000 เครื่อง 1.2 สปอร์ตครับคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 นะได้รถสวยแบบนี้ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 บาทเท่านั้นคันนี้ก็สวยครับนี่ 1.2 สปอร์ตหรือเปล่านะคันนี้ราคา 419,000 นะครับ 1.2 สปอร์ตปี 22 ไมล์ 40,000 419 ผ่อนประมาณ 7,000 7,100 นะฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen มีให้พี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับใครสนใจก็ทักมานี่คันนี้ก็น่าใช้ Vios High นะท็อปสุดของรุ่นครับปี 19.20 399 ไมล์ 60,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ6ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,700 นะประมาณนี้นะ 6,000 กว่าบาทอ่ะ 6,700 คุณได้ Vios High นะครับปี 19.20 มาดูคันนี้กันต่อ 6 2 3 5 379,000 ไป 90,000 ปี 20 นะเป็นตัว 1.5 มิตรกล้องถอยจอ touch screen อะไรต่างๆมีให้พี่ครบถ้วนแล้วอีกหนึ่งคันครับที่ราคาปรับลงนะครับปี 17 ไมล์ประมาณแสนกลางๆอ่ะนะครับ4003 คันนี้จาก 339,000 เนาะผมให้เลย 301,000 จบไมล์แค่100,000 ไมล์116,000นะครับ ปี 17 นะฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทอะนะ5,000 ต้นๆฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับ สวยงามน่าใช้ หั่นราคาลงจากป้ายไปเลย 29,000อ่ะนะครับ หั่นราคาลงจากป้ายไปเลย 29,000นะ ใครสนใจทักมาได้ครับ 0659513374 แต่ถ้าใครอยากได้ราคาไม่ข้าม 300,000 คันนี้ 299,000 ไมล์มัน180,000แต่ถ้าเป็นผมเนาะผมเพิ่ม10,000อะผมเอาคันนี้ดีกว่า ไมล์น้อยกว่าตั้ง70,000โลอะ ไมล์น้อยกว่า70,000โลนะแพงกว่าแค่หมื่นเดียวคุ้ม70,000โลนี่เราวิ่งกันกี่ปีอะปีกว่าเนาะอันนี้คุ้มกว่านะครับใครสนใจก็ทักมามาดูที่ Altis กัน Altis ก็มีเยอะนะที่เพชรยนต์นะครับราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทยิ่งวันนี้มี Altis เข้ามาใหม่นะครับโอ้โหประมาณ 7-8 คันอะมีปี 19 นะตัวไฮบริดเนาะมีปี 18 19อ่ะไมล์น้อยสุดโฉมเนี่ยเข้ามาใหม่สีบลอนด์ไมล์ 60,000 สนใจทักมาได้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่ 359,000 บาทย้ำราคาเริ่มต้น 359,000 บาทนะดูกันเพลินๆนะเก๋งกลางแล้วกินดูเก๋งเล็กกันมาเยอะแล้วมาดูเก๋งกลางกันบ้างนะครับโฉมใหม่โฉมเก่ามีสีขาวสีดำมีรวมถึงคันนี้ S Sport Option ครับปี 17 ไมล์ 91,000 439,000 ผ่อนประมาณ 7,500 บาทจบนะรถสวยน่าใช้เนี่ยคุณดูกล้องถอยจอทัชสกรีนเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ นะครับสำหรับ S Sport ไมล์ 90,000 นะฟังก์ชันครบๆนะครับที่รถคันนึงมันควรจะมีอ่ะคันนี้มีแล้วมาเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันบ้างนะครับใครสนใจเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับพวก Fortuner นะครับพวก Mu X นะครับผมบอกเลยเนี่ยเรียงกันไปสีดำดูดิ Fortuner นะครับปีประมาณ18 19อ่ะเยอะมากนะ18 19 20นะครับเพชรยนต์มีรวมๆกัน Fortuner ประมาณ20กว่าคันนะครับถ้าเป็น Mu X นี่มีเยอะกว่านะ Mu X มีประมาณ เกือบ30คันนะ มีปีเริ่มต้นอยู่ประมาณ16 17นะครับ Mu X ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ6ปลาย7ต้นเงี้ยมีนะครับใครอยากได้นะสำหรับพวก Dionic เนาะหรือเป็นโฉมใหม่ไปเลยนะ 1.9 นะครับหรือเป็นตัว Active นะที่เป็นโฉมใหม่นะแล้วก็มี ตัว Dionic นะแล้วก็ตัว Ultimate นะ 3.0 Ultimate มีขับ2ขับ4ครบเลยนะถ้าเป็นรถกระบะก็มี Rocco เงี้ยหรือจะเป็นแบบนี้นะพวก4ประตูออโต้นะครับ4ประตู manual มีให้ครบนะใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์มาหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ